ห้า เหตุผลว่าทำไมต้องใช้ที่นอน SERENCY หนึ่ง รองรับสรีระแบบ Seven Zone ด้วยยางพาราแท้ฉีดขึ้นรูปออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดอาการปวดหลังปรับสมดุลในการนอน รองรับทุกส่วนของร่างกาย สอง Pocket Spring Seven Zone ใช้ Pocket Spring แบบพรีเมียม เฉพาะของ Bedisupreme ลดแรงสั่นสะเทือน ช่วยให้หลับลึกมากขึ้น สาม ระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนไม่อับชื้น ผ้าหุ้ม Cotton Cloud และ Premium Cloud Topper ออกแบบให้ระบายอากาศได้ดี หมดปัญหาที่นอนร้อนที่นอนอับเหมาะกับอากาศเมืองไทยมาก ๆ เลยค่ะ สี่ ติดตั้งง่ายจัดส่งสะดวก ม้วนมาในกล่องสุญญากาศ เพียงแค่แกะกางแล้วรอให้ฟู ไม่ต้องแบกให้เหนื่อยนะ ขนย้ายง่ายแม้อยู่คนเดียวก็ทำได้ ห้า รับประกันถึง สิบสอง ปี วัสดุเกรดพรีเมียมทุกชั้นเลย ตั้งแต่ยางพาราแท้จนถึงผ้าหุ้มจากเบลเยียม เพราะทุกชั้นนะคะคือความใส่ใจ SERENCY ไม่ใช่แค่ที่นอน แต่มันคือการลงทุนกับการพักผ่อนที่ดีของคุณ